ออก บอท
อันนี้ออกกันมาเนาะ
ออกแล้วพี่มาเลยมาเลย
เฮียโดนบอทตอกตูด
โอ้ย
กลายเป็น เอฟ บี อาร์ Fuck Barrier
ออกนี่คือถลุมโค้งไหนโค้งแรกเหรอ
โค้งแรกแล้ว แล้วก็ถึงจุดพิษพิษของไอ้นี่แล้ว ทางเข้าสนามใหญ่
โอ้ใครขับเคเว่นเขาเนี่ย โอ้เกือบฟักอัพ้
โอ ใครวะใครวะ <laughs> โทนี่สตาร์ค
โทนี่สตาร์ฟเหรอ
ใช่
เออกระแทก
บอทไม่เหยียบสองร้อยเลยเหรอวะ
ใช่
บ้า บอดมันอยู่ในสายเลือด
เกือบเกือบ ร้อยแปดสิบ
เอสคอร์ดนี่แม่งก็ดุดันจริง
<laughs> ใครใช้วะ
มีคนขับอยู่อะชื่อว่าสกอตแต่ไม่รู้ไม่ได้อยู่ในนี้หรอก
<laughs> เอ็กคอร์ด
โอ้ย
ไอ้บอทเอสคอร์ดบางทีก็ขับบางทีก็ขับเหมือนคนบางทีก็ขับเหมือนบอทอะไรของมึงเนี่ย
<laughs>
เอ้ย
เมียตาเมียตา ชนแม่งเมียตา
โอ้โทษทีนุ
เย็ดโคกจีทีอาร์
เย้เก้แกการโคตรเท่
เฮ้ยเหี้ยเขามาไงวะไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยผู้ใดนี่ อุ้ย
จี ทีอาร์
ชื่ออาร์
จีที อาร์ แทนไทยแทนไทย
อาร์ บี ยี่สิบหกชื่อไม่ค่อยคุ้นเลยนะ
<laughs> มีโยก
<laughs>
โอ้ย
เจ้าเป็นคนที่ไหน เอ้ยไป ขอตามตูด
โคตรแรง <laughs> นุ สุดยอดนุนั่นแหละท่านั้นเลย
เฮ้ย
ดับเบิลยู อาร์ซี
เวทมาจากไหนเนี่ย
เท่มาก
อ๋อพอดีใช้ท่าเดียวกับผมครับเมื่อกี้
เฮีย
ครับผม
ออกลุกแล้ว
ตอนออกท่าเดียวกันเปล่า ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคันไซดิโต้ไอ้เหี้ยคันไซดิโต้
ไอ้
ไอ้โคตรตึงอ่ะ เหี้ย คันไซดิโต้
เสียดายเปิดแคปชั่นไว้
อะไรโอ้โหนายรถนายตั้งแพงแต่นายขับขับไม่ถึงเหรอฟอร์ซ่า
<laughs>
อุ้ยสัตว์
อุ้ย
แซวเขาเกือบแตกเลย
ไอ้รถไอ้รถแดงเมื่อกี้รถใครวะ
รถบอดเสีย
อ๋อพี่จอยเสีย
โอ้โทษทีลูก โอ้โหเบรกเบรกเบรก
โอ้
โอ้ย
รถวิธีมัน
หน้านี่อะไรกันเนี่ยควันขโมงเลย
เมาทอมครับเมาทอม
โอ้รถติดรถติดรถติด
แต่เขาชื่อเขายังอยู่ในนี้อยู่ไหมไม่เจอ เขาเม้มปากไง
ใครทันเหรอ
ใช่พี่แทนนะเขาเม้มปากอะ
<laughs>
เอาซะหน่อยเต็มคาราเบลซะหน่อย
โอ้ย
ทำทรงจอดเสียงแล้ว เหงาวิ่งคนเดียวตามพี่แทนไม่ทัน
เอ้ย เชียปอร์เช่เกิดอะไรขึ้น
ไม่ไม่ทำทรงจอดเสียก่อนพี่เหงา ตามพี่แทนไม่ทัน
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
แต่หิ้ว
ไอ้เหี้ยล้อพังเลย
ใช่เหรอพังเลยเหรอ
ล้อหลังแบะเลย
พังแคมเบอร์เรียบร้อย
กลับไปเลย
เออยึดถือคอนเซ็ปต์ไว้ดีดีรอ
อย่าขับรถดิฟไม่บอก
จอดถูกที่ด้วยเมื่อกี้ <laughs> ชนเลย
โอ้ เอสกอร์ตถูกแล้ว
โอ้ยรีบออกไปไหน
อ๋อบอลขับรถก่อน ไอ้เหี้ยบอลจอดเสียตรงนี้ด้วย
โอ้ยเฮียไอสัตว์วิ่งมาตั้งนานโดนบอดชน ห
ฮะ
เอาเขาไปพูด
ำ <laughs> อะไรบอดชนห
หำแตก
โนเบบี้นะ
แตกแตกยังไง
ทำแตก
โอ้ไอ้บวยบวยเอ้ยบวยบวยบวยหัวขอด
โนเบบี้
<laughs> เปลี่ยนเป็นเป็นคอควายก็ได้
โอ
บอด้
เอี่ยววะ
sorry sorry ตัดหน้า
ไปได้พี่
ว้าย
อืมโคตรตึง
เกือบเกือบได้ลง YouTube แล้วเมื่อกี้
อืม
อุ้ยโคตรสวยเมื่อกี้
โค้งยูทูบเบอร์ฮะ
สงสัยต้องหา ขับบ้างแล้วล่ะ
ปอร์เช่แซงไหมครับ
ฟอร์ดจะขับ ไม่ไม่แซงครับ <laughs> ไม่แซง
อยากเข้าไม่ถึง
รถเยอะ
อ้าย
โอ้ยมันทำไมมันท้ายไหลอย่างงี้วะ
เฮ้ยแต่ตันยังอยู่เว้ย
นึกว่าหาย
เออ
เปล่าไม่ถึงไม่ไม่ถึงในดิสอะ โอ้คนเล่นมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ สิบ เอ็ด
เฮ้ยเลยเลยเลย
เอ็ดคน ลมโบ
เย้ ถึงผิดแล้ว
ถึงขิดแล้วเหรอ
เออ
ผิดผิดผิด
อ๋อ
เออ
ผมเพิ่งถึงทางทางออกทางตรงอยู่
โอ
อืม้
อย่าหมุนอย่าหมุนโค้งสุดท้ายแล้วโอ้
อุ้ย เกือบ
เออ
รอดแล้วไม่ชนแล้ว
Surprise, motherfucker.
เอ อ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ทราบ
ไอ้เหี้ยบอดโอ้ยบอดตัดหน้าบอดตัดหน้าไอ้เหี้ย
โอ้ เรียบร้อย
อุตส่าห์ขับมาตั้งนานไม่ชน
บอทตัดหน้า
พอ
บอท
ผมไปบอดไปเปลี่ยนตัดหน้าเลย
บอทตัดหน้า
เฮ้ยบอดแม่งเลี้ยวบอดแม่งเลี้ยวตัดหน้า
เนี่ย
มีปัญหาอะไรกับบอทวะเนี่ย